สถานการณ์พลังงานยุโรปเข้าขั้นวิกฤตเลยก็ว่าได้ เมื่อ Gazprom ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานรายใหญ่ของรัสเซีย ประกาศว่าทางบริษัทจะยังคงปิดท่อส่งก๊าซ NordStream 1 ต่อไปโดยไม่มีกำหนด ทั้งนี้ Gazprom แถลงว่าทางบริษัทจำเป็นต้องปิดท่อส่งก๊าซดังกล่าว เนื่องจากพบการรั่วไหลของน้ำมันที่กังหันหลักของสถานีคอมเพรสเซอร์ปอโตวายาใกล้กับนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก Gazprom ระบุว่ากังหันดังกล่าวไม่สามารถเปิดใช้งานได้อย่างปลอดภัย หากไม่มีการซ่อมแซมรอยรั่วซึมของน้ำมัน นอกจากนี้ Gazprom ไม่ได้ให้กรอบเวลาว่าบริษัทจะกลับมาเปิดท่อส่งก๊าซ NordStream 1 ได้อีกเมื่อใด โดยท่อส่งดังกล่าวจัดส่งก๊าซจากรัสเซียไปยังเยอรมนี ทั้งนี้ก่อนหน้า Gazprom มีกำหนดเปิดท่อส่งก๊าซ NordStream 1 ในวันที่ 3 กันยายน เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาไทย หลังเสร็จสิ้นการซ่อมบำรุงในวันที่ 31 สิงหาคมถึง 2 กันยายน การประกาศปิดท่อส่งก๊าซ NordStream 1 โดยไม่มีกำหนดนี้ เป็นไปตามที่หลายฝ่ายกังวลก่อนหน้านี้ว่า Gazprom จะยังคงปิดท่อส่งก๊าซต่อไป Gazprom เน้นว่ารายงานการตรวจจับการรั่วไหลของน้ำมันได้รับการลงนามโดยตัวแทนของซีเมนส์โดยอ้างว่าบริษัทเยอรมันกล่าวว่าการซ่อมแซมที่จำเป็นสามารถทำได้เฉพาะในเงื่อนไขของการประชุมเชิงปฏิบัติการเฉพาะทาง NordStream 1 มีกำลังการผลิตลดลงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนื่องจากการปิดกังหันก๊าซหลายตัว บางคนถูกส่งไปยังมอนทรีออลเพื่อทำการซ่อมแซมและติดอยู่ที่นั่นเนื่องจากการคว่ำบาตรของแคนาดาต่อมอสโกเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนตามคำร้องขอของเยอรมนี ออตตาวาประกาศยกเว้นสำหรับกังหันในเดือนกรกฎาคมโดยส่งคืน1เครื่องแต่ Gazprom ปฏิเสธที่จะรับมอบโดยอ้างถึงสิ่งผิดปกติในเอกสารประ Gazprom อ้างอุปกรณ์ที่ชำรุดหรือล่าช้าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การขนส่งทางท่อลดลง 80% เมื่อต้นสัปดาห์นี้ มอสโกกล่าวว่าการคว่ำบาตรเท่านั้นที่ขัดขวางไม่ให้ NordStream 1 ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ อเล็กซี่ มิลเลอร์ CEO ของ Gazprom ยังเตือนด้วยว่าการคว่ำบาตรอาจขัดขวาง Siemens Energy จากการบำรุงรักษาอุปกรณ์ของท่อส่งน้ำมันเป็นประจำ ในขณะเดียวกันไปป์ไลน์ NordStream 2 ที่สร้างขึ้นใหม่หยุดนิ่งเนื่องจากเยอรมนีปฏิเสธที่จะรับรองให้ใช้งานได้ ล่าสุดท่อส่งก๊าซ NordStream 1 ก็ยังไม่มีวิธีซ่อม โดยบริษัท Siemens Energy ของเยอรมนีระบุว่าพร้อมที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดของกังหันในท่อส่งก๊าซธรรมชาติ NordStream 1 แต่ขณะนี้ยังไม่มีสถานที่ให้บริการอุปกรณ์ที่ล้มเหลว Gazprom บริษัทใหญ่ด้านการพลังงานของรัสเซียกล่าว ซีเมนส์มีส่วนร่วมในงานซ่อมแซมภายใต้เงื่อนไขของสัญญาปัจจุบันกับ Gazprom ตรวจพบข้อบกพร่องและลงนามในการวินิจฉัยการรั่วไหลของน้ำมันและพร้อมที่จะแก้ไข บริษัทรัสเซียกล่าวผ่านช่องทางโทรเลข ไม่มีที่สำหรับซ่อมแซม ก๊าซพรอมกล่าวเสริม โดยไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม เมื่อต้นสัปดาห์นี้บริษัทพบการรั่วไหลของน้ำมันเครื่องในกังหัน ระหว่างการตรวจสอบร่วมกับผู้ผลิตซีเมนส์เอเนจีที่สถานีคอมเพรสเซอร์ปอโตวายา ใกล้เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก การจัดหาก๊าซธรรมชาติผ่าน NordStream ซึ่งเป็นเส้นทางก๊าซหลักจากรัสเซียไปยังยุโรป ถูกยกเลิกอย่างไม่มีกำหนดเนื่องจากการรั่วไหล